พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาขวัญ ส่วนอ้ายเป็นมือสังหาร เชือดวัวล้มงานเสียงลั่นโฮเซล ช่วยงานกินดอง ให้น้องครบครันทุกแนว ตำแหน่งอ้ายคือหางแถว ก็เป็นเกียรติแล้วคือมือสังหาร กูว่าละตัวกูจะลองเพลงสังหารโหดมันพี่น้อง ตำบักกอ พริกใส่ลงไปพริกกระเทียมใส่ลงไป โอ้ย อันฝรั่งก็สิอยากกินตำบักกอนำก็เฮ็ดไปแล้วเดี๋ยวฝรั่งก็สิงงไก่ตาแตก คือจังข่อยว่าละไก่ ตาแตก ข่อยก็เลยบ่เฮ็ด อีกข่อยสิเฮ็ดอีกรอบหน้าอยู่ให้กับฝรั่ง ฝรั่งก็อยากกินปลาแดกนำข่อยข่อยก็เลยเงิดไหลเอาบักเขียๆพี่น้องเขียๆน้อยๆบ้านเฮานั่นเด้อ ตำบักกอข่อยสิก็คือจังข่อยว่าเนาะ เฟซ น้องหนูนาสวีเดนแฟนเฟจ กับข้าวข่อยสิบ่เฮ็ดอาหารอีหยังที่มันที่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 บ่แม่นอาหารที่ข่อยบ่กินข่อยสิกินแต่อาหาร พื้นๆอาหารเพศนี่อาหารอีสานอีสาน อาหารอีสานเลยไทยๆเลย น้ำมะขาม นี่ก็น้ำปลาเด็ก น้ำปลาเด็ก เดี๋ยวจะ อีกระปู อีกระปูดอง ค่อยๆยอมกิน กินเยอะเดี๋ยวมันเปียง กิน อืม ส่วนอ้ายคือมือสังหาร เชือดขวาเลี้ยงงานเสียงลั่นโฮเซล อย่าด่าข่อยเด้อข่อยมัก ช่วยงานกินดอง ให้น้องคบคันทุกแนว ตำแหน่งอ้ายคือหางแถวก็เป็นเกียรติแล้วคือมือสังหาร สังหารโหดตำมะกอแล้วว่าสังหารเหียงดอก ตำมะกอข่อยก็อีตอนใหญ่ๆเด้พี่น้อง ข่อยไปเมืองไทยข่อยสิไปตำมะกอขายพวกเจ้าสิมาซื้อข่อยบ่ ข่อยสิไป <laughs> ข่อยก็เว้าไปเนาะ อื้อ อืม โอ้ยเสียบบักพี่น้องแซ่บบักกองดองเลย มือสังหารโหดมันพี่น้องบักผักเปิ้งผักข่อย ผู้ใดสิสปอนเป็นสปอนเซอร์ผัก ข่อยโอ้ยผู้ใดสิเป็นสปอนเซอร์จานก็จะไม่นานมาหอดเนาะ จานเนี่ยข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาค่าโฆษณาดอกเด้อจานเอามาข่อยสินี่ให้เอาขวดพะยะค่ะ ขวดนะพี่น้องเนาะอ้าวโซยมาเด้อมาเด้อ ก็กลับไปเมืองไทย บักสตอ <laughs> กินสตออะไรและสตอ <laughs> หมูยอ บักสตอข่อย พี่น้อง สเต็กอีกแล้วมื้อนี้ตำบักกออีกใส่บักสตอสามสิบสี่คนอีกแล้วเกือบสองร้อยบาทบ้านเฮา มักมะละขี้นก มัก แลดิดหึนหึน มักเขียนั่นล่ะมักเขียอันห้านี่ที่มันมันเพง ทั่วภู แค่นี้ก็ สุดสวิงดิงโก้ข่อยแล้ว ปลาท้องห้องโจกโจกจุบปอบตกเอ้ยท้องข่อย คำว่าบักสตอเสนอคำว่าบักสตอก่อนตะกี้ข่อยบ่เข้าใจคำว่าบักสตอคืออีหยัง ข่อยก็คิดว่าคนมันคนมันสตอมันก็สตอข่อยก็เข้าใจแค่ตะตรงนั้นข่อยบ่ได้รู้ว่าความหมายของสตอคืออีหยังพี่น้องเพราะข่อย กินสตอคักๆสตอสตอคักสตอเนี่ยค่ะมันเหม็นโดยที่เฮาน่ะบ่รู้ว่าสตอน่ะมันเหม็นแต่คนข้างๆเนี่ยเขาได้กินเหม็นมัน กินของบักสตอเนี่ยมันก็สตอว่ามันน่ะบ่เหม็นที่ไหนได้เนี่ยมันเหม็นบักสตอพี่น้อง อันนี้ลูกจากโตเจ้าของได้เจ้าของกินสตอหลาย ผู้กินน่ะบ่เหม็นแต่ข้างในลึกๆเราน่ะเขาได้คนอื่นได้กลิ่นไงมันก็เลยเป็นที่มาของสตอ ตอแหล เหม็นตัวเองเหม็นแล้วยังสตอว่าตัวเองไม่เหม็นเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแล้ว เสียบ จับจับจุบจุบ